สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ ผมพายุเขยภูไทเขาวง อันนี้มาเบิ่งการเฮ็ดคาดเฮ็ดไถครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบสิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ฮากไถก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตัวนี้คาด เจาะฮูเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวใส่แข้ว อันนี้แขน แขนคาดครับ แขนคาดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ใส่คันไถกับผาน นี่กำลังเฮ็ด เขาเอิ้นใส่หยัง ใส่คันเกาะบ่ นี่ตากำลังใส่คันเกาะนะครับ คันเกาะนี่คือคันเกาะหม่องเฮาสิเกาะใส่หม่องแอกเนาะพี่น้องเนาะ เกาะใส่แอก ใส่ก้นควายนะครับ ใกล้แล้วแล้วครับพี่น้อง สี่ชุดนะครับ สี่ชุดนะครับ สำหรับออเดอร์งวดนี้นะครับ กำลังเฮ็ด ค่อยเฮ็ด ค่อยถากไปเรื่อยๆ นะครับ หลายคนนะครับ วัยรุ่นเกิดใหม่อาจสิบ่เคยเห็นว่าอันนี้คืออิหยังนะครับ อันนี้เขาเอิ้นแม่ไถ แม่ไถ เจาะฮูที่เอาแข้วใส่ อันนี้ก็เป็นแขนนะครับ แขนเป็นรากไถ ฮากไถ แนวรากนั่นแหละพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็กำลังใส่คันเกาะเนาะพี่น้องเนาะ เรามาติดตาม เบิ่ง ตอนนี้กำลังกาย 50% แล้วนะครับพี่น้อง เลย 50% แล้วที่จะสำเร็จนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ทักมานะครับ ทักมาได้นะครับ ภูมิปัญญาอีสานบ้านเฮา ภูมิปัญญาบ้านๆ นะครับ ตอนนี้กำลังสิประกอบแล้วนะครับ เฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ นี่ครับ พี่น้องใครสนใจก็ทักมาในข้อความนะครับ หรือโทรมาที่ 0641701715 เด้อพี่น้องเด้อ นี่สั่งไว้ครับ สั่งไว้ พูดคุยกันนะครับ ผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละผู้เฮ็ดนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สุดท้ายนี้ก็ ผมพายุเขยภูไทก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม